สวัสดีครับผมผมเคียร์คุงจะมาเล่น Minecraft อ่า
ไม่ใช่เซิร์ฟ
Lucky Block
<laughs> ใช่แล้ว
Lucky อาชีพเยอะแล้ว
วันนี้เรามาเล่น Lucky Block เอ่อ Barrier กับไวรัสกันนั่นเอง
แล้วเกี่ยวอะไรกันนะแบบห้ามไวรัสเหรอ
อ้าว ไม่คืออยากมันเข้าธีมสีแดงไงเออก็เลยเอาสีแดงมาแหละ
อ้าว ไม่ได้แปลว่าห้ามไวรัสเหรอ
ถ้าถามว่าห้ามไวรัสนี่ไงข้างหน้าก็เราก็มีไวรัสอยู่นะทุกคนโอเคเราก็ฆ่าไปแล้วโอเคแล้วเราก็ไม่ต้องห้ามมันนี่ไงไวรัสตายหายไปหมดแล้วอ้าวมันเกิดมาใหม่ก็ฆ่ามันอีกถ้ามันเกิดมาก็ฆ่ามันอีกมันเกิดมาอีก
กูไม่เกิดละทำมันทำเลยกูไม่เกิดละ
อ้าว โอ้ไวรัสกากว่ะ ว้ายตกใจหมดกูอะไรเบอร์มึงดูมึงดิเวลามึงเดินแบบตรงขามึงอะดูดิ
มันเกิดแล้วเปล่า
คืออะไร
หน้าส้นตีนดูหน้ามึงดิ
อ๋อเออถามว่าจริงไหมก็เออก็จริง โอเคแล้ววันนี้นะครับแล้วก็สู้กับ Minecraft หนึ่งร้อยวันกันเองซึ่งจะอธิบายว่าทำไมถึงมันคือ
แย่
Minecraft หนึ่งร้อยวันก็คือว่าผมเนี่ยจะเปรียบเทียบว่าคนสร้าง Minecraft เนี่ยสร้าง Minecraft หนึ่งร้อยวันแต่ว่าไอ้หนึ่งร้อยวันที่มันสร้างเนี่ยคือแบบว่ามันรีบสร้างไงเกมมันก็เลยไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ก็คือแบบดูดิจนแบบหัวสตีฟกัดด้านอ่ะเห็นไหมจนหัวเรากลายเป็นตีนอ่ะนั่นแหละก็เลยไม่สมบูรณ์นะครับทุกคน
คิดยังไงวะมึงไม่เก่งวะมึงสามารถแบบคิด story ได้มันโคตรเฟี้ยวอ่ะ
แน่นอน <laughs> มาเดี๋ยวเรามาแลกกล่องไวรัสกันเปิดดีกว่ามามาเอ๊ะแต่เดี๋ยวนะมึงลืมไปหรือเปล่าอ๋อ
อยู่ใกล้กู มึงอ่ะมึงเป็นคนจัดของ
เออกูเป็นคนจัดของกูเป็น pickaxe เหล็กกับดาบเหล็กเออไม่เป็นไรถือว่าแถมไว้แล้วกันโอเคมาเปิดได้
<laughs> มาหนึ่งสองสาม
ปึ๊บไม่ต้องนับโอ้โหเริ่มมาของเกลือไหนกล่องกูได้อะไร
กูกูไม่ได้หาเลยเลย
อ้าวโอ้ก็ไม่ต่างกันโอเคมาต่อไป barrier
เอาเอาสองกล่องไม่มีอะไรเลย
ปึ๊บ เฮ้ยอันนี้เป็นรูปน้องฮาโลวีน
มึงมึงโกงกูปะเนี่ย
ฮาโลวีนไอ้เดี๋ยวกูเปิดฮาโลวีนอยู่อันนี้คืออะไรอ่ะ เออบอยเออกูลืมคอมเมนต์ที่น้องคอมเมนต์บอกเลยที่บอกว่าเกาะทองเกาะแดงอ่ะเออเออคืออะไรวะกูลืม
หืม
อ๋อน้องบอกว่าไอ้เกาะแดงกับเกาะทองเนี่ยมันกันทั่วไปแต่ว่าถ้าเป็นพวก enchant อ่ะมันจะกัน magic ที่เรายิงกันนั่นแหละ
ตอนนั้นกูไม่แค่เกาะแดงกับเมจิกก็ทำอะไรกูไม่ได้
ก็คิดว่าโอ้ยก็ก็ล่วงก็คิดว่าเกาะแดงเกาะทองเนี่ยก็คือก็ไม่น่าต่างกันหรอกเออคิดว่านะของกูไอ้นี่นี่น่าอะไรอ่ะมันคือดาบเหรอเออมันคือดาบอ่ะไหนขอลองหน่อยอุ้ยอุ้ยตายตาย
กำลังจะหันไปฟาดมันเลยครับ
เอาดาบอ้ายอ้าวกางแกคนที่มีตังจู้ก่อยังไม่มีเลย
มึงก็รังแกกูเมื่อกี้มึงไม่มีสิทธิ์พูด
<laughs> อ๋ออันนี้เป็นเครื่องรางนี่หว่าอ๋อถ้ามีแล้วจะบินได้แต่ว่าเมื่อกี้เรามีเกาะแดงแต่โดนไอ้นี่ตีรอบเดียวตายเลยโอ้โหอ่ะใส่
แต่แต่แต่ยังพูดไม่จบรอบที่รอบที่แล้วอ่ะ
บอย บอยแต่มึงดูหน้าก่อนมึงดูหน้ากูหน้ากูใส่รองเท้าโอ้ย
หน้ามึงเลยแต่ปาก
เออใช่ อ่ะต่อไปไวรัส มันจะมีไวรัสไม่ได้กูจะแพร่เชื้อใส่ให้มันนี่ไงกระดาษทิชชู่
เอาดีมาดีกูกูไอ้สู้มึงอะมาดี
อ่ะโอ้โหหน้าใส่กระดาษทิชชู่อ่ะเดี๋ยวใส่อันนี้ก่อน
แล้วรู้สึกว่า Barrier น่ะจะมีแต่ของ โอ พี นะแต่ว่าผมยังไม่ได้เลย
พอได้เพิ่ม speed นะครับทุกคนเออมันก็โหดแล้วแหละอุ้ยนี่ไงโหดอุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะอุ้ยตายตายตาย
เออ
โอเคอันนี้ unbreakable ไหมโอ้ย
หวดมั่งเลยละกัน
โอ้เราก็ยังตายอยู่ดีอ่ะโอ้ยกระดาษชู่จะแตกเนี่ยไอ้นี่นี่
กระดาษชู่คือกระดาษชู่ยังขั้นยังไงล่ะ
อันนี้ ดาบสายลุงอ่ะดาบ
บอบบาง
ดาบอเมซอนเหรอวะเชื่อวะอ่านถูกปะวะ <laughs> ดาบสายลุงอเมซอน
โอ้โอ้ โอ้เจ็ตแพ็กกูแตกเลย
อะไรอ้าวอ๋อคือกูไม่ต้องมี jetpack กูก็บินได้ว่ะ
จริงๆกูมีบัฟนะแต่กูขี้เกียจกินอ่ะ
อันนี้เปิ้ลสีชมพูไอ้สีฟ้าเอ้ยเออสีฟ้าถูกแล้ว
ให้มันเป็นสีชมพู
ก็ได้อยู่ อันนี้ขอรอมือธรรมดาตีนะอ่ะขอมือธรรมดาเป็นไง ฮะก่อมึงมีสะท้อนกลับด้วยเหรอ
ไม่มีอ่ะ
อ้าวแล้วทำไมกูตายอ่ะเนี่ยสะท้อนกลับโอ้โหไอ้นี่นี่เฮ้ย
สะท้อนอะไรอ่ะอะไรถอนละ
อ่ะไหนไม้ตีมาดิอ้าวโอ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยอ้ายอ้าว
อ้าว
อันนี้คือ
แพ้
อ๋อถ้ามีแล้วคือเรากระโดดสูง
บัฟ มันคือบัฟไง
อ๋อโอเคบั๊กอะไรอันนี้มันเป็นบัฟไม่ใช่บั๊ก
บัฟไม่ใช่บัฟ
มึงพูดบั๊กบั๊กเมื่อกี้
กูพูดบัฟ
บั๊กมึงพูดบั๊กเมื่อกี้ไม่ได้พูดบั๊ก
มึงไปดูเลยกูพูดว่าบัฟบัฟกูก็พูดอยู่กูจะพูดบัฟทำไมกูจะพูดบัฟทำไมวะ
อะไรฮะ อันนี้เป็นเกาะหน้าโดเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โดริโตสด็อกเตอร์เบดเอ็กอ่ะบอยไหนมึง
นึกว่านึกกูนึกว่าโดนัท
มึงตีกูมาดิ มึงตีกูมาดิกูไม่น่าตายละอ้าวอ๋อกูตายว่าเกาะกูแตก อ๋อคือมัน
แต่แล้วกูตีแตกหมดเลย
คือไอ้ของ Barrier คือมันมันเกาะมันไม่อัปเดตถูกไหมเออใช่จริงด้วย
แต่แต่แต่กูของของกู Barrier ของกู Barrier ไอไอนี่มันมัน unbreakable นะ
อันไหน
ไอสีเขียวอะ
อ๋อโอเคอันนี้เป็นเครื่องราง อันนี้เป็นหัวใจสีทองทุกคนโอเคก็ดีแหละที่แบบมันแตกได้เลยได้สู้มันแบบสนุกสนุกไงถ้าไม่แตกก็แบบไม่มันไง
กูกูก็พูดอยู่ว่าสีเขียวมันไม่แตก
เออเออรู้แล้วแต่แบบสีเขียวมันกากไงเฮ้ย
ล่องกากนะ
อันนี้เป็นแร่กระดาษทิชชู่อืม แล้วบอยมันไปขุดแร่กระดาษทิชชู่มึงเหรอที่มึงเปิดได้สีเทาอ่ะ
ไม่เอาอะกระจอก
จะได้อะไรได้เป็น <laughs> มันฝรั่ง
ได้ขยะ
โอ้ยอันนี้มึงจะเอาเต็นหน้านี้มาได้ไงเนี่ยกูมีเนี่ย เอาอย่างอื่นมาบ้างโอ้ยโอเคมันได้อย่างอื่นจริงด้วย
เบนไปเลย
อ่ะบวกไปเลยเพชรหนึ่งบล็อก มาหนึ่งร้อยบวก Barrier ปึ๊บ
เอ่อ
อ่าอันนี้เป็นเคียวเคียวนี้ทุกคนเราเคยเปิดกล่องแล้วว่าที่ผมเปิดตอนนั้นอ๋อไอ้กล่องที่เราเปิดกับซัมเมอร์ไม่ไอ้ที่เราเปิดกล่องซัมเมอร์กับสเต็งไงนี่ไงเคียว
เขียวเขียวยะเขียวยะ โอ้ตอบตอบเขียตอบเขียวยะก็หาแล้ว
เออเออฮาเหรอฮะนี่มันไม่ตายอ่ะต้องอันนี้เออไอ้มันไม่ตายแล้วอ่ะโกง
ว่ารังแกคงไม่มีทางสู้
โอ้โห โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โอ้อะไรวะเนี่ย
อ๋อมันคือแมงมุมอันนี้คือชีสเหรอฮะ
ฮะ
อันนี้คืออะไรไหนดูซิเอ่อ
อะไรวะพิซซ่า
แร่อะไรก็ไม่รู้เออเหมือนพิซซ่าจริงไหนใครบอกแมงมุมตอนเช้าตาบอดกูไม่เห็นตาบอดเนี่ยฮะ
ก็ตอนก็ตอนมันถึงปรับมันถึงปรับไปตอนกลางคืนไง
อ่ะ นี่ไงไหนตาบอดอ้าวอ๋อตาบอดตาบอดเออตาบอดจริงมันกัดเราไม่โดน <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือไอคีนเหรอทำไมคลิกขวาแล้วมันเจ็บวะแต่กูงงอันเนี้ยถ้าตีแล้วของมันจะหายเหรอไหน ไหนรอก่อน
มึงมาลองอะไรกับกู
<laughs> อ่ะโอเคไม่เป็นไรแต่ damage เยอะมากเลยอ่ะถือนี้แทนละกันเท่กว่าเหลือกี่กล่องอะเนี่ยฮะ
อาอย่างละยี่หกกับยี่หกกับ
ว้าย่อะไร party time เขาบอกว่าถึงเวลาปาร์ตี้แล้วถึงเวลาปาร์ตี้แล้ว
ยี่หก
เออเออ ก่อกูกากมากเลยเนี่ย อะไรเนี่ย check your inventory ไหนโอ้โหนี่มันให้อ๋อนี่ไงกรง spawn อยู่บนหัวเราก็เท่อยู่นะ
ยี่หกกับ
อันนี้เป็นเสียงโชว์ทุกคนอะไรยี่หกอะไร
ยี่หกกับยี่สิบเก้า
อะไรกูถามวุ้งเหลือกี่กล่องเหรอ
อ่า
อ่ะโอเคกูถามตอนไหนวะกูลืม
มึงมาปาบัฟเป็กทำไมเนี่ย
<laughs> อ้าวกูรู้ว่ามันตาย อันนี้เป็น stick ใครบอก Barrier โหเมื่อกี้กูจะตีปากมันให้ดูของกูโคตรกากกันเนี่ย
บาเลียโหดจะตายมึงเปิดไม่ได้ของดีๆมึงกาก
อันนี้ อันนี้เป็นเจมทำให้มันตีไกลขึ้นนะทุกคนเอ้ามันไม่ไกลเหรอเดี๋ยวเพราะเราติดพิษหรือเปล่าเออไม่เกี่ยว
เกลียดเกลียด เฮ้ยเฮ้ยไอหมาตัวนี้
อันนี้หมาแพนด้าโอเคแพนด้าเห่าเลยเนี่ยก็คือเรากูเปิดได้แพนด้าไงแพนด้าเลยเห่าเนี่ยแพนด้าลุกขึ้นมานี่เตรียมตัวไปสู้ไปเลยลุยเลยแพนด้าลุยมันกัดมาเลยเออโดนหมากัดไป
หมากู
ไอเลวฆ่าหมา
อืม
เอ่อ อันนี้โหดกว่าทุกคนโอเคแต่มันแตกได้อ่ะ
ไม่เชื่อกูกูกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ
ว้ายระเบิดอะไรเนี่ยเดี๋ยวนั่นมันนุกเหรอนั่นใครพูดว่านุกเหรอ
นุกอะไรวะน่ะนุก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 
เออ ระเบิดนุกก็แหละ
นุกไม่ใช่ใครวะ
อันนี้กินได้ทุกคน กินแล้วมันเพิ่มเลยวะไม่รู้อะแต่คือกูจะไม่ได้ก่อเหมือนคลิปที่แล้วเหรอคือคลิปที่แล้วกูเปิดไม่ได้ก่อเลยนะ
ใช้ดวงหมดแล้วเรื่องไงวะ
แล้ว ก่อกูน้อยมากเลยเอาจริง
ไม่เป็นไรเพื่อนกูเข้าใจ
โอ้โห มึงเคยมึงเคยเป็นเหรอ
อืม
แต่กูเพิ่งเป็นได้ไม่นานเองนะ <laughs> หลังๆกูมาเป็นเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็ชิน
อันนี้เป็นไวรัส metal ไวรัสแร่ไวรัสเกิดกับแร่กระดาษเช็ดชู่เหรอเผื่อทุกคนอยากรู้มาเดี๋ยวค้าไปดูถ้าเราค้ามันจะ unbreakable เหรอไม่น่าเออไม่ไม่ unbreakable จริงด้วยแร่มันถามว่ามันได้อยู่ไหมก็เฉยๆนะเออประเด็นแม่งแตกได้ไงอะไร
กูมึนหัวมากๆ
ว้ายแล้วมันมากัดมึงทำไมเนี่ยไอ้นี่นี่กูเหลืออย่างละยี่สิบอะนะ ฮะ
กูเหลือเก้าสิบแปดกูเหลือน้อยมึง
อะเหลือเก้าเท่าไหร่นะ
เก้าสิบแปด
เก้ากับสิบแปดอ๋อโอเค อันนี้เกาะ Barrier ก็โหดเอ้ยอันนี้เป็น loot box โอเค อ๋อเราเคยได้ loot box แบบนี้ป่ะที่เราแบบไอ้นั่งขุดนานๆแล้วแบบไอ้บอยมันรอเราใช่ป่ะวะโอ้เกาะขาวเต็มเลย แต่นั้นสีมันต่างกันหรือเปล่าวะ เอออันนี้ Barrier โหดกว่า
ก็ขาว
ใช่ไอ้เกาะที่มันเป็นสีขาวอ่ะเดี๋ยวผมขุดสักครู่ทุกคนอันนี้เป็นปืน ปืนจะยิงกันตายป่ะวะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวขุดก่อนเท่าที่ขุดดูเนี่ยคือมันจะ drop แต่เกาะสีขาวเลยนะงั้นเราก็ใส่สีขาววู้เกาะสีขาวโหดกว่าไอ้ไวรัสอีกแต่ว่าหมวกนี่คือ Barrier ได้ buff เยอะกว่า
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
งั้นเราก็ประมาณนี้ละกันเออมีอะไรต้องเก็บวะกูขุดตั้งนาน เอ่ออันนี้สีแดงมียังวะเดี๋ยว
เหลือสิบห้ากล่องแล้วนะ
สีแดงเรามีแล้วแต่สีเขียวไม่มีเหลือกี่กล่องนะ
สิบเอ็ดละ
โอเค อ่ะไหนขอลองไปยิงหน่อย มาไหนตายไหมอุ้ยของกูเต็มแล้วไม่ต้องลือเข้าไป <laughs> ไอ้นี่ดิ
แม่งเอ้ย
เฮ้ย
เกือบละเกือบละ
กูไม่ได้ตกใจเพราะของกูเต็มแล้ว อ่าอันนี้เป็น
อืม
อันนี้เป็นยาไวรัสโอเค โอ๊ย
หมดละ
อันนี้อะไรอ่ะอ๋อไวรัสหุ้ยบอย
ข้างบนแล้วนะตัวเอง
โคตรเท่อะดูดิ
ข้างในข้างในมีของด้วยนะ
อู้ เหรอไหน อ่ะไปดูเออมีจริงด้วย อันนี้เป็นอะไรอ่ะอันนี้คือบล็อกอะไรวะมันแตกไฟล์ได้เหรอ เอ๊ะหรือมันขุดได้ อ๋อทำอะไรไม่ได้เลยมึงเป็นสวยงามไปเฉยมาวางไวรัสไปเลยไวรัสไม่ต้องรู้เลยแล้วแหละทุกคนเนี่ยเปิดรัวไปเลย ไวรัสโอ้โหกูเปิดกูเปิดได้มังกรกล่องที่กูวางไว้สิบสิบกว่ากล่องหายเพียบไปเลย
โอเคถือว่าหมดแล้ว
โอ้โหยังยังเหลือ Barrier อีก อันนี้น่าจะเป็น buff ลายนะอันนี้อา lucky potion อันนี้เป็นโอ
อืม
พี potion อ่ะ โอ พี เอ้าอุ้ยไม่โดนไม่รับ โอพีไปล่ะ
กูหลบก่อนเลย
อันนี้เป็นแอปเปิล
ถ้าโอพีถ้าโอพีไม่ปาใส่กูหรอก
แต่ว่าคือเรายังมีพวกแอปเปิลนะน่าจะน่าจะได้อยู่มั้ง อันนี้เป็นกระดูกอันนี้เป็นเสื้อเกราะ Barrier
มีของ เรามีของกินเยอะไปมันก็ไม่ดีไป
เอ่ออันนี้ดีกว่านะทุกคนโอเค แต่เพิ่งตีกันนะเดี๋ยวเกราะมันแตกเดี๋ยวตีมือที่ลงมาตีกูเนี่ย อ่ะว้ายเพื่อปัญญาใส่ตัวเอง
ไม่รับประกัน What the fuck
อ่ะเขียนมาไปแล้วกูเผื่อปลายาสตัวเองอ่ะหมดแล้วอันนี้เป็นแอปเปิล Barrier ทุกคน โอ้โหแอปเปิลกูจัดเต็มมากแล้วก็ยา
โอเคไปเจอเจ้าของไปเจอเจ้าของสักเลยโอเคเจอเจ้าของผมสู้กับบอสในช่องหนึ่งก็สกายช่องผมยูเตอร์ดิชั่น
โอเคมาทุกคนเดี๋ยวผมขอกิน
ครับผม
buff ก่อนมาโอเค อืมเท่าที่ดูเนี่ยคิดว่าเราอาจจะชนะมันนะผมคิดว่านะเออแอปเปิลมึงเยอะไหมโอ้โห
กูว่ามึงมึงมึงไม่มีทางชนะมึงไม่มีทางชนะกูอ่ะ
โอ้ โอเค แอปเปิลนี่เดี๋ยวผมเก็บไปกินกับบอยนะเขาบอกว่าเอฟเฟกต์ โอ พี เหรออันนี้ไม่แน่ใจอ่ามาพร้อมยัง
อ๋อแอปเปิลชื่อว่า Barrier โอ พี เอ พี เอฟ อี แอล วะ
อ้าวมึงมีเหรอ
มีตั้งสามของลูก
ไอ้ลูกที่กูถือเลยนะเนี่ยที่กูถือเลยนะ
อันนี้นะ
อ๋ออันนั้นกูก็มีโคลานโอเคมาพร้อมยัง
อันนี้โอพี กว่าไม่ใช่เหรอ
เออนั่นแหละ โอ พี มาต้องเราสู้กันเลยขอรอมือตีดิโอ้โห
เออ
บอสไมค์คราฟหนึ่งร้อยวันกูกาจังวะไอ้คลิปที่เรา
ก็แค่ถึงร้อยวันไงก็สู้พวกเราแบบเป็นล้านวันไม่ได้หรอก
ไอ้คลิปที่เราที่เราสู้กับอะไรนะไอ้ตัวหัวฟ้าชื่อว่าอะไรนะ
ริมูรู
เออริโมรุมันยังโหดกว่าเนี้ยแต่ Minecraft หนึ่งร้อยวันคือมันกากมากเลย
แล้ว คนมันสร้างแค่หนึ่งร้อยวันไง
เออใช่มันสร้างหนึ่งร้อยวันบริการทุกคนอ่ะลองให้มันมาตีเราดู เอ่ออ้าวมันตีกากจังวะก่อนกูไม่ค่อยลดเลยก็มา Minecraft แค่หนึ่งร้อยวันเดี๋ยวต้องมาเลยกากทุกคน <laughs> โอ้โหมันกลัวมันมาทรมานนะ <laughs> อ่ะ
อืม ลอยไปซะอ่า
เรียบร้อยมาต่อไปศึกของเราโอเคอ้าวกินไม่ได้นี่ Barrier โอ
มันเป็นอาจจะเป็นมันบัฟบัฟเปล่าบัฟเปล่า
พี อ้าวเหรอเออก็ไม่แน่
เออกูบัฟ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 แหละอันนั้นโอพีอันนั้นโอพีที่มึงกินอ่ะ
มา ผมไม่กิน buff นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือ buff เราเยอะไงอ่ะกินเผื่อได้เผื่อทุกคนบอกให้กินมาพร้อมยัง
ครับผม มาเอาละ
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยโอ้ยโอ้โหมันตีแค่ไหนเหรอวะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้กระตุกกระตุกมาดิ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 
เออเออเออ
มาดิมาดิมาดิ
ไหนดูก่อนดิโอเคมาถอดก่อนเลยถามว่าถอดแล้วมันช่วยไหมก็ไม่ช่วยนะมา
กูกูว่ามีโอกาสที่มึงกับกูแต่ว่ากูเห็นเกาะกูเห็นหัวใจเต็มจอเลย
เออเห็นหัวใจเต็มจอเหมือนกันมาพร้อมยัง
อ่ามา
เช้าอ่ะมาถ้าพร้อมแล้วก็มาเลยแต่ประเด็นคือกูมียาที่กูแบบยังไม่ปาใส่มันเลยทุกคนเฮ้ยไอ้เอ้ยไม่โดนหรอวะโอ้โห
มาดิมาดิมาดิมา
โอเคแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเสมอ หรือว่าเราจะมีกฎใหม่ห้ามกินแอปเปิล โอ พี Barrier นี่ล่ะแล้วก็สู้อีกรอบหนึ่งเอาไงล่ะ <laughs> ไม่แน่ว่ะอ่ะงั้นเป็นเสมอได้ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวทุกคนบอกว่าแบบพี่ถ้ามึงไม่กินแล้วมึงจะเปิดไปทำไมเออนั่นแหละเนาะอ่ะงั้นก็ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันเนาะเผื่อแบบทุกคนแบบอยากให้แบบไม่ให้กินแอปเปิลที่
คิดว่ามึงคิดว่าจะเสมอปะ
โอ พี อ่ะแบบขนาดเนี้ยแต่ให้กินแอปเปิลที่แบบมันตายได้เออทุกคนก็ลองเมนต์มาดูแล้วกันเนาะแต่ก็แบบ <laughs> มันก็แบบอาจจะแบบแปลกๆหน่อยเนาะอืมเออกูก็ว่าแปลกแหละ
เปิดมาแล้วก็ไม่ใช้เปิดทำไมวะ
ใช่
โอเคเราได้ชนะกับบอสผมแต่ผมไงทีก็เสมอกันไปนะผมชอบไลค์กด
ครับ
subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description ไว้เจอคลิปหน้าเจอกันเราคนละคนละช่อง
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย